กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดทางแพรวพราวได้เผยถึงสิ่งนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังอีกแล้วเนาะบาดทีนี้พี่น้อง เรื่องอะไรนั้นพี่น้องทางคุณแพรวพราวได้พูดถึงเหตุใดทำไมที่ทุกคนถามถึงว่าได้สอนลูกเรียกทางพระเอกซันว่าป๋าปี๋ บอกว่ามันบ่สมควร จั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่ถูกต้องว่าเป็นในส่วนของพ่อเลี้ยงไม่สมควรที่จะถูกเรียกป๋าปี๋แล้วล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางดราม่าที่เพิ่นเว้าถึงกันนั่นล่ะพี่น้อง ทางคุณแพรวพราวก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน เพิ่นกะบอกว่าแบบนี้ เป็นหยังว่าตี้ว่าที่ให้ทางนาริตะเรียกป๋าปี๋นี่ เพิ่นก็บอกว่าทุกคนแรกๆ เลย แพรวพูดหยอกซัน พูดหยอกซันว่า นี่ป๋าปี๋นะ เพิ่นก็บอกว่านี่ป๋าปี๋นะ แล้วนาริตะได้ยินไง แล้วเขาก็ขำ อิอิ ป๋าปี๋ แล้วเขาเอาไปเอามา คือเขาพูดเอง เพิ่นก็ว่าแบบนี้พี่น้อง หมายถึงว่าไม่บอกลูกว่าให้เรียกอย่างนี้อย่างนั้น แค่พูดหยอกเขาแล้วเขาได้ยิน บางทีเขาก็จะพูดคำว่าพี่ซัน บางวันเขาก็จะบอกว่าป๋าปี๋ มันแล้วแต่วัน เพิ่นก็บอกว่าแบบนี้ ก็คือแบบว่าน้องๆ นี่ก็คือสิบ่สามารถคอนโทรลอิหยังได้ว่าเขาสิเว้าหยังหรือสิเรียกอิหยังประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าหลักๆ ทางน้องนาริตะจะเรียกพี่ซันนั่นแหละ ประมาณนี้ เพิ่นก็บอกแบบนี้ แต่จะมีบางครั้งที่อุทานออกมาว่าป๋าปี๋นั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ทางคุณแพรวพราวได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เกิดเป็นคำถามตรงนี้ขึ้นจนได้พี่น้อง บอกว่าแล้วทำไมสอนให้น้องโตเกียวพูดอีกล่ะ ถ้าบอกว่าในส่วนของน้องนาริตะได้ยินแล้วไปเว้าเอง แต่ในส่วนของน้องโตเกียว เขาจะพูดเองได้หรือถ้าไม่มีคนพาพูดแล้วก็คนสอนเขา แหมพี่น้องก็เลยเป็นในส่วนของประเด็นขึ้นมาอีกว่ามีคลิปที่ทางน้องโตเกียวเอิ้นป๋าปี๋ ป๋าปี๋ตามก้นเอื้อยประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แล้วบอกว่าในเมื่อลูกเรียกแล้ว ถ้าไม่เห็นสมควรที่จะให้เรียก ทำไมคุณไม่บอกลูกล่ะ ให้บอกว่าพี่ซันก็ได้ ให้สอนลูกติ บ่แม่นว่าปล่อยผ่านให้ลูกเว้าเอง ประมาณนี้พี่น้อง ทาง FC เข้ามาตำหนิถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของประเด็นตรงนี้พี่น้อง ก็คือมันก็เป็นประเด็นดราม่ากันมาเรื่อยๆ หลายรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของเรื่องที่ไม่พอใจเกี่ยวกับที่ว่าทางชาวเน็ตไม่เห็นด้วยว่าไม่ให้ น้องทั้งสองเนี่ยเรียกทางพระเอกซันว่าป่าปีนั่นแหละพี่น้อง บอกว่าอยากให้เอิ้นว่าน้าก็ได้ หรือว่าอยากให้เอิ้นว่าพี่ซันก็ได้ มันไม่สมควรที่จะให้เขาไปเรียกว่าป่าปี แต่ว่าในส่วนของทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บางท่านเพิ่นก็บอกว่า เขาให้เอิ้นป่าปีมันก็เป็นอีหยัง มันก็ถูกแล้ว เขาไม่ได้ให้เรียกว่าพ่อสักหน่อย ว่าซั่นว่า พ่อเขาก็มี ก็เข้าใจว่าพ่อไม่มีใครแทนได้ แต่เขาเรียกว่าป่าปี คนทั่วบ้านทั่วเมืองเขาก็เอิ้นแทนกันได้คือกัน ประมาณนี้พี่น้อง ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตพูดแล้วก็ถกกันเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าป่าปีความหมายของคนฝรั่งว่าพ่อ ป่าป๊าความหมายของคนจีนว่าพ่อ แต่คนที่ไม่ชอบเขา น้องเรียกคำไหนก็สะเทือนหมด ด้วยคำว่าอิจฉาริษยา ป๊าดพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ตอแหลชัดๆ ว่าซั่นว่า อย่าสิมาบอกว่าเจ้าของบ่ได้บอกลูก ว่าลูกได้ยินเอง มันบ่แม่น บางท่านก็บอกว่า ก็คุณแม่บังคับให้เรียกไง น้องถึงได้เรียก ยังไงก็ยังมองว่าไม่สมควร แล้วก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ป๊าดพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละท่านเข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังพูดกันต่อเนื่องถึงเรื่องดราม่าเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยังไม่จบพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า